สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรก็จะมาแชร์เคล็ดลับที่ร้านค้าออนไลน์ห้ามพลาด นั่นก็คือการใช้ Shipnity เชื่อมต่อ Facebook Instagram และ LINE OA นั่นเองค่ะ หลังจากดูคลิปนี้จบนะคะ คุณจะสามารถจัดการร้านค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดเวลาได้มากขึ้น และที่สำคัญยอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เนื่องจาก Shipnity เป็น partner กับทาง Meta โดยตรง แน่นอนว่าเราสามารถเชื่อมต่อ Facebook Instagram และ LINE OA ได้ค่ะ ซึ่งข้อดีของการเชื่อมต่อ Social Commerce เนี่ยก็มีมากมายเลยนะคะ แน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นต้องสลับแอปไปมาให้วุ่นวายค่ะ ทั้ง Facebook และ Instagram เนี่ยก็สามารถเข้ามาตอบที่ Shipnity ที่เดียวได้เลย หลังจากพูดคุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถสร้างลิงก์คำสั่งซื้อในช่องแชทได้ทันทีค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะมีการส่งลิงก์คำสั่งซื้อให้กับลูกค้า เพื่อกรอกชื่อที่อยู่และแจ้งโอนเงินอัตโนมัติค่ะ ระบบนะคะจะมีการตัดสต็อกทันที รู้สต็อกแบบเรียลไทม์หมดปัญหาขายเกินสต็อกค่ะ และระบบก็จะมีการส่งเลขพัสดุให้กับลูกค้าทันทีเมื่อส่งของ ไม่จำเป็นต้องมานั่งพิมพ์เลขพัสดุส่งให้ลูกค้าทีละคนค่ะ และสุดท้ายนะคะ คุณสามารถที่จะเข้ามาดูสถานะออเดอร์ทั้งหมดที่ Shipnity ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบิลที่รอจัดส่งนะคะ หรือว่าเป็นบิลที่ส่งของแล้วนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นแพรขอให้ทุกคนเช็คความพร้อมตรงนี้กันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้สะดุดระหว่างทางค่ะหนึ่งเลยนะคะสำหรับการเชื่อมต่อ Facebook Page ค่ะ คุณจะต้องมีสิทธิ์เป็นแอดมินของเพจก่อนนะคะ และใน Shipnity ค่ะ สามารถเชื่อมต่อเป็น Facebook Page เท่านั้นนะคะ และสามารถเชื่อมต่อได้ไม่จำกัดเพจเลยค่ะ และ 2 ค่ะ ก่อนที่จะเชื่อมต่อ LINE OA นะคะ คุณจะต้องเข้ามาเชื่อมต่อ Facebook Page ก่อนทุกครั้งค่ะ เพื่อที่จะเปิด API การรับส่งข้อความอัตโนมัติค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างสินค้าหรือเชื่อมต่อ Social Commerce กันนะคะแพรจะพาทุกคนมาตั้งค่าร้านค้าเบื้องต้นกันก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกการตั้งค่าค่ะ สามารถเข้าไปที่รูปฟันเฟืองที่หน้าระบบ Shipnity ได้เลยค่ะ ให้เข้าไปที่รูปตั้งค่านะคะ ฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาตั้งค่าร้านค้ากันค่ะ ก็จะให้ใส่ข้อมูลของร้านนะคะ เช่น โลโก้ร้านนะคะ ชื่อร้านที่อยู่ค่ะ แล้วก็สีหลักของร้านค่ะ โดยทางร้านสามารถใช้สี CI Brand ได้เลย โดยที่หน้านี้นะคะ สามารถเข้ามาเช็คเครดิตและแพ็กเกจที่ใช้งานได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ตั้งค่าการขนส่งกันค่ะ โดยให้ใส่ชื่อขนส่งที่ต้องการใช้งานในระบบ Shipnity นะคะ เช่น EMS Kerry Flash Express ค่ะ โดยกด drop down เพื่อเลือกขนส่งได้เลยนะคะ หากต้องการใช้ส่งผ่านระบบทุกออเดอร์เนี่ยก็สามารถเปิดใช้ฟังก์ชัน ใช้ส่งผ่านระบบ Shipnity Express เป็นค่าเริ่มต้นได้เลย เมื่อตั้งค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปตั้งค่าค่าจัดส่งกันค่ะ โดยคลิกที่แท็บวิธีคิดราคาค่าจัดส่งนะคะ จากนั้นก็สามารถตั้งค่าราคาค่าส่งได้เลยค่ะ ถัดไปคือการตั้งค่าการเงินนั่นเองค่ะ โดยกดปุ่มที่บวกเพิ่มธนาคารนะคะ มุมบนขวามือ เพื่อเพิ่มเลขที่บัญชีเข้าไปในระบบค่ะ ซึ่งข้อมูลเลขที่บัญชีเหล่านี้นะคะ ก็จะไปแสดงบนลิงก์คำสั่งซื้อหรือว่าลิงก์บิลค่ะ ให้ลูกค้าเขาสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการโอนเงินผ่านบัญชีไหนค่ะ การตั้งค่าถัดไปนะคะก็คือการตั้งค่าข้อความคำสั่งซื้อค่ะ โดยคุณสามารถตั้งค่าข้อความคำสั่งซื้อ และข้อความตอบกลับอัตโนมัติที่หน้านี้ได้เลยนะคะ จะให้ระบบเจนข้อความให้ หรือว่าตั้งค่าข้อความเองก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ อย่าลืมกดบันทึกทุกครั้งนะคะ และสุดท้ายนะคะ แพรก็จะพาไปล็อกอินโซเชียลมีเดียกันค่ะ ทั้ง Facebook Line แล้วก็ Instagram นะคะ ก็คลิกที่หัวข้อเชื่อมต่อระบบอื่นค่ะ เลือกโลโก้ Facebook คลิกเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ค่ะ แก้ไขการตั้งค่าก่อนหน้า แล้วก็เลือกเพจที่ต้องการเชื่อมต่อได้เลยนะคะ คลิกดำเนินการต่อค่ะ เลือก Business นะคะ แล้วก็เลือกบัญชี Instagram ที่ต้องการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อ คลิกที่ปุ่มบันทึกนะคะ แล้วก็คลิกเข้าใจแล้วค่ะ เท่านี้นะคะก็จะสามารถล็อกอิน Facebook แล้วก็ Instagram เข้ามาใน Shipnity ได้แล้วค่ะ หากมีหลายเพจนะคะ ก็สามารถเลือกได้ทุกเพจเลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นการสร้างสินค้าและตั้งรหัสสินค้าหรือว่า SKU กันค่ะ โดยแพรนะคะจะใช้คำว่ารหัสสินค้าหลักสำหรับสินค้าเดี่ยวๆหรือสินค้าที่ไม่มีตัวเลือกค่ะ และใช้คำว่ารหัสสินค้าย่อยสำหรับสินค้าที่มีตัวเลือก เช่นสีหรือไซส์หรือมีลายค่ะ สามารถตั้งรหัสสินค้าได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และตัวเลขเลยค่ะ แต่แพรจะไม่แนะนำช่องว่างหรือว่าสัญลักษณ์พิเศษนะคะ โดยจะใช้รูปแบบเดียวกันก็คือชื่อสินค้าบวกสีบวกไซส์ค่ะ ให้ไปที่หน้าสินค้าในระบบ Shipnity นะคะ ในหน้าสินค้านี้ค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลของสินค้าทั้งหมดที่คุณมีการเพิ่มเข้ามาในระบบ Shipnity ค่ะ ก็ประกอบไปด้วยรูปภาพสินค้า ชื่อสินค้า รหัสสินค้า และราคาขายค่ะ และสถานะของสินค้าค่ะ ขอแนะนำสถานะสั้นๆในระบบ Shipnity ก่อนนะคะ สต็อกนะคะก็คือจำนวนสินค้าทั้งหมดที่คุณมีการเติมเข้ามาในระบบ Shipnity ค่ะ จองคือจำนวนสินค้าที่มีการเปิดออเดอร์ไว้แต่ยังไม่ได้จัดส่งค่ะ Pre-order คือสินค้าที่ทางร้านมีการเปิดออเดอร์ไว้ โดยใช้ฟังก์ชัน Pre-order ซึ่งการเปิดออเดอร์แบบ Pre-order นี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้โดยที่ยังไม่มีสต็อกค่ะ คงเหลือคือจำนวนสินค้าคงเหลือที่สามารถนำไปขายต่อได้ค่ะ เมื่อรู้จักหน้าสินค้ากันคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างสินค้ากันค่ะ ซึ่งแพรจะสร้างสินค้าแบบมีตัวเลือกนะคะ เช่นมีสีหรือว่ามีไซส์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ให้คลิกที่ปุ่มบวกเพิ่มสินค้านะคะ จากนั้นก็ใส่รูปภาพสินค้า รหัสสินค้า ชื่อสินค้า และราคาขายค่ะ และเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นหัวข้อสินค้าย่อยนะคะ ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้าย่อย และสร้างรหัสสินค้าแบบมีสีหรือว่ามีไซส์กันค่ะ สมมุติว่าเดรสสีแดงของแพรนะคะ มีทั้งไซส์ S M L XL แพรก็จะใส่รหัสสินค้าเป็น dress red -s ค่ะ dress red -m dress red -l และ dress red -XL ตามลำดับค่ะ ถัดไปนะคะก็จะใส่ชื่อสินค้าค่ะ เช่น ชุดเดรสสีแดง -s ชุดเดรสแดง -m ชุดเดรสแดง -l และชุดเดรสแดง -XL ตามลำดับค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ใส่ราคาขายได้เลยค่ะ หากยังไม่มีสต็อกหรือว่ายังไม่มีบาร์โค้ดนะคะ ก็สามารถเว้นไว้ก่อนได้ค่ะ หรือหากยังไม่มีบาร์โค้ดก็สามารถใช้ Shipnity ในการ gen บาร์โค้ดได้เช่นกันค่ะ หากคุณต้องการใส่รายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมนะคะ เช่น ใส่แบรนด์ ใส่หมวดหมู่ หรือว่าตั้งแจ้งเตือนเมื่อสต็อกใกล้หมดเนี่ย ก็สามารถเข้ามาใส่ข้อมูลเพิ่มที่หัวข้อรายละเอียดได้เลยค่ะ เมื่อใส่ข้อมูลสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดบันทึกเพื่อสร้างสินค้าในระบบได้เลยค่ะ เมื่อสร้างสินค้าเรียบร้อยนะคะ ก็จะสามารถกดที่ปุ่มบวกเติมสต็อกนะคะ เพื่อเติมสต็อกสินค้าให้พร้อมขายสำหรับการเปิดออเดอร์ที่หน้าแชทค่ะ เมื่อสินค้าพร้อมแล้ว ร้านค้าพร้อมแล้ว เราไปเปิดออเดอร์บน Facebook Page กันค่ะ ไปที่เมนูแชทนะคะ เพื่อตอบแชท Facebook และ DM IG ค่ะ คลิก drop down เพื่อเลือกเพจที่ต้องการตอบแชทนะคะ และสร้างออเดอร์ค่ะ เลือกแชทลูกค้านะคะ ใต้ชื่อลูกค้าค่ะ คุณสามารถติดแท็กได้ค่ะ โดยติดแท็กนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาข้อมูล และแยกประเภทลูกค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ และยังสามารถเลือก broadcast ลูกค้าจากแท็กได้อีกด้วยค่ะ คุณสามารถตอบแชทลูกค้าที่ช่องตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะคะ หากลูกค้าสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลสินค้าค่ะ คุณสามารถคลิกที่ปุ่มรายละเอียดสินค้า เพื่อส่งรายละเอียดของสินค้ารายการนี้นะคะ ให้กับลูกค้าได้ค่ะ หากคุณมีการสร้างโค้ดส่วนลดในระบบ Shipnity นะคะ และอยากให้ลูกค้าเก็บโค้ดเพื่อใช้ในการแลกส่วนลดเนี่ย ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มลิงก์เก็บโค้ดให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ หากต้องการ broadcast ข้อความนะคะ ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม broadcast ค่ะ และตั้งค่าข้อความที่ต้องการ broadcast ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็สามารถที่จะตั้ง Save Reply หรือว่าข้อความใช้บ่อยได้ไม่จำกัดเลยนะคะ แอดมินเนี่ยสามารถกดส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ประหยัดเวลานะคะ พิมพ์ตอบแชทไปได้เยอะเลยค่ะ ถัดไปแพทจะพาทุกคนไปเปิดออเดอร์หน้าแชทกันค่ะ ให้คลิกที่ปุ่มบวกเพิ่มออเดอร์นะคะ เลือกคลังสินค้าที่ต้องการเปิดออเดอร์ค่ะ เพิ่มสินค้าลงออเดอร์ได้เลยค่ะ เลือกขนส่งที่ต้องการใช้งาน กดคำนวณค่าส่งทุกครั้งนะคะ เพื่อให้ค่าส่งที่ตั้งค่าไว้แสดงผลนะคะ คลิกปุ่มสร้างออเดอร์และคลิกส่งบิล คลิกส่ง Inbox ค่ะ เพื่อส่งข้อความคำสั่งซื้อและลิงก์คำสั่งซื้อให้กับลูกค้าผ่านช่องแชทค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างออเดอร์หน้าแชท Facebook ได้แล้วค่ะ ถัดไปค่ะแพทจะพาทุกคนไปสร้างออเดอร์บน DM IG ใน Shipnity กันค่ะ โดยเลือกบัญชี IG ที่ต้องการตอบแชทและสร้างออเดอร์นะคะ เลือกแชทลูกค้าค่ะ ใต้ชื่อลูกค้าเนี่ยก็สามารถติดแท็กได้เหมือนเดิมนะคะ และคุณสามารถตอบแชทลูกค้าที่ช่องแชทตรงกลางได้เลยค่ะ ถัดไปเราจะไปสร้างออเดอร์กันนะคะ โดยขั้นตอนทั้งหมดก็จะทำเหมือนการเปิดออเดอร์ผ่านหน้าแชท Facebook เหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกที่ปุ่มบวกเพิ่มออเดอร์นะคะ เลือกคลังสินค้าที่ต้องการเปิดออเดอร์ค่ะ เลือกสินค้าลงไปในออเดอร์ เลือกขนส่งที่ต้องการใช้งานค่ะ อย่าลืมคลิกปุ่มคำนวณค่าส่งทุกครั้งนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มสร้างออเดอร์ ส่งบิล และคลิกส่ง Inbox เพื่อส่งข้อความคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเปิดออเดอร์ผ่านหน้าแชท Facebook และ Instagram ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะพาทุกคนนะคะ ไปเปิดออเดอร์บน LINE OA กันค่ะ แต่ LINE OA นะคะจะพิเศษนิดนึงค่ะ เพราะว่าการตอบแชทบน LINE OA เนี่ยจะไม่ได้เข้ามาตอบใน Shipnity เหมือนอย่าง Facebook และ Instagram นะคะ แต่จะเป็นการเข้าไปตอบแชทบน LINE OA โดยตรงค่ะ จะมีขั้นตอนการเปิดออเดอร์ยังไงไปดูกันค่ะสำหรับ LINE OA นะคะ คุณจะต้องติดตั้ง extension และลง plugin ก่อนค่ะ โดยพิมพ์ค้นหาในเบราว์เซอร์นะคะว่า Shipnity for LINE OA ค่ะ คลิกเพิ่มใน Chrome นะคะ แล้วก็ add extension ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกที่รูปจิ๊กซอว์นะคะ มุมบนขวามือค่ะ คลิก pin เพื่อปักหมุด extension ได้เลยนะคะ เมื่อปักหมุดเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็น extension รูปปลาวาฬของ Shipnity ค่ะ เข้าไปที่ LINE OA นะคะ เลือกบัญชีที่ต้องการตอบแชทและสร้างออเดอร์ค่ะ เลือกเมนูแชทได้เลยค่ะ คลิกลูกศรในช่องสีเขียวทางฝั่งขวามือนะคะ แล้วก็กรอกอีเมลและรหัสผ่านของระบบ Shipnity ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะสำหรับ LINE OA นะคะ จะต้องมีการเปิดบอทเพื่อที่จะรับส่งข้อความค้างไว้นะคะ ในช่วงที่จะมีการส่งข้อความนั่นเองค่ะ โดยตัวบอทนะคะก็จะเป็นปุ่มสีฟ้าค่ะ ให้กดเปิดบอทค้างเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นลองเปิดออเดอร์กันค่ะ ซึ่งการส่งข้อความอัตโนมัติจาก Shipnity นะคะ มายัง LINE OA ค่ะ จะต้องมีการเปิดบอทค้างไว้เสมอนะคะ หากมีแอดมินหรือว่ามีการใช้งานพร้อมกันหลาย ๆ อุปกรณ์นะคะ แนะนำให้เปิดบอทเพียง 1 เครื่องเท่านั้นค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ระบบนะคะ ส่งข้อความซ้ำซ้อนกันค่ะ โดยการเปิดออเดอร์นะคะ จะมีขั้นตอนเหมือนกับการสร้างออเดอร์บน Facebook และ Instagram เลยค่ะ ให้คลิกที่ปุ่มบวกออเดอร์นะคะ เลือกคลังสินค้าได้เลยค่ะ เลือกสินค้าลงไปในออเดอร์ค่ะ เลือกขนส่งนะคะ แล้วก็คลิกคำนวณค่าส่งทุกครั้งค่ะ จากนั้นคลิกส่งบิลค่ะ แล้วก็กดส่ง Inbox ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะส่งข้อความคำสั่งซื้อ แล้วก็ลิงก์คำสั่งซื้อไปให้กับลูกค้าค่ะ เท่านี้นะคะก็จะสามารถสร้างออเดอร์บน LINE OA ได้แล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เมื่อเปิดออเดอร์เรียบร้อยแล้ว เราไปดูวิธีการจัดการออเดอร์กันค่ะ โดยไปที่เมนูออเดอร์ คลิกณออเดอร์หลักค่ะ ออเดอร์ที่ยังไม่ชำระเงินนะคะ สถานะก็จะเข้ามาอยู่ที่ยังไม่ชำระเงินค่ะ ออเดอร์ที่ลูกค้าแจ้งโอนแนบสลิปเข้ามาผ่านลิงก์บิลหรือลิงก์คำสั่งซื้อแล้วนะคะ สถานะก็จะอยู่ที่ตรวจหลักฐานค่ะ เพื่อให้ทางร้านนะคะเข้ามาเช็คความถูกต้องของสลิปค่ะ หากสลิปถูกต้องนะคะ สามารถคลิกยืนยันได้เลย หรือร้านไหนที่ไม่มีเวลาตรวจสลิปนะคะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันตรวจสอบสลิปอัตโนมัติของระบบ Shipnity ได้ค่ะ เพื่อช่วยตรวจสลิปซ้ำหรือสลิปปลอมก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นให้ทางร้านทำการพิมพ์ใบปะหน้า และเมื่อพิมพ์แล้วนะคะ อย่าลืมคลิกเปลี่ยนเป็นพิมพ์แล้วค่ะ เพื่อป้องกันการกลับมาพิมพ์ใบปะหน้าซ้ำด้วยนะคะ ถัดไปที่สถานะรอแพ็คค่ะ ให้ทางร้านทำการเช็คสินค้าก่อนที่จะแพ็คลงกล่องค่ะ ป้องกันการแพ็คซ้ำแพ็คผิดได้ค่ะ โดยคลิกที่ปุ่มเช็ครายการสินค้า จากนั้นใช้รหัสสินค้าหรือว่าบาร์โค้ดในการเช็คสินค้าลงกล่องได้เลยค่ะ เมื่อเช็คครบแล้วนะคะ ก็ให้คลิกยืนยันการแพ็คของได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกยืนยันอีกครั้งนะคะ เมื่อคุณนำพัสดุไปส่งที่สาขาเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กลับมาที่หน้าออเดอร์ค่ะ เพื่อที่จะกรอกเลขพัสดุและกดปิดรายการออเดอร์ได้เลยนะคะ เมื่อกรอกเลขพัสดุในระบบแล้วค่ะ ระบบก็จะมีการส่งข้อความแจ้งเลขพัสดุเข้าไปในช่องแชทลูกค้าทันทีค่ะ แพรจะกลับเข้าไปที่ LINE OA นะคะ ให้ดูตัวอย่างข้อความอัตโนมัติ หลังจากที่ทางร้านนะคะ เข้ามากรอกเลขพัสดุในระบบเรียบร้อยค่ะ ก็จะขึ้นว่าระบบทำการส่งเลขพัสดุให้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างออเดอร์ ส่งบิล ส่งเลขพัสดุให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูจบแล้วแพรเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ จะสามารถเริ่มต้นใช้ Shipnity ในการจัดการร้านค้าให้เป็นระบบมากขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ การใช้ Shipnity ไม่เพียงแค่ช่วยประหยัดเวลา แต่จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ช่วยลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้จากการทำงานแบบเดิมๆค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแพรยินดีตอบทุกคำถามค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้อีกนะคะ วันนี้แพรขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ